บางเรื่องราวไม่มีสาเหตุที่มาสรุปได้ชัดเจน ในระหว่างความจริงกับความเชื่อ มีบางอย่างแทรกอยู่ตรงกลาง เช่นตอนนี้ที่คุณจะได้ฟัง
เย็นวันศุกร์ หลังเลิกเรียนมหาลัย พวกเราสี่คน แบงค์ ไนท์ มอส และเจน นัดรวมตัวกันที่หัวลำโพง เป้าหมายคือไปเที่ยวบ้านไอ้โอ เพื่อนสมัย ม.หก ที่ย้ายกลับไปอยู่ต่างจังหวัดหลังเรียนจบ บ้านมันอยู่ทางภาคอีสาน ห่างจากกรุงเทพหลายชั่วโมง จริงๆกะจะออกตั้งแต่บ่าย แต่ก็มัวแต่ช้า กว่าจะไปถึงสถานีก็เกือบห้าโมงเย็น ตอนนั้นตั๋วรถไฟเที่ยวถัดไปก็ขายหมดแล้ว เหลือแค่เที่ยวสุดท้ายที่ออกตอนทุ่มนิดๆ ไม่มีใครลังเล ถึงมันจะไปถึงเช้าก็เหอะ พวกเราก็ซื้อทันทีด้วยความตื่นเต้น เราขึ้นรถไฟชั้นสองแบบพัดลม ที่นั่งเป็นเบาะคู่หุ้มหนังเก่าๆ กลิ่นเก่าๆของขบวนรถ กับลมร้อนอบอ้าวแบบไทยๆ มันไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับการเดินทางไกล ตอนขึ้นตู้โดยสาร ยังมีผู้โดยสารแน่นอยู่พอสมควร เด็กนักเรียน คนทำงาน แม่ค้าหิ้วของ ผู้ชายแบกกระสอบ ทุกชีวิตต่างหอบหิ้วความเหนื่อยล้า ขึ้นรถไฟเที่ยวสุดท้าย เพื่อกลับบ้าน เรายึดที่นั่งสี่ที่ติดกัน คนละฝั่งของทางเดิน แล้วก็นั่งหันหน้าคุยกัน กินขนม ดื่มน้ำ อัดมุกกันแบบไม่มีใครหลับ บรรยากาศตอนนั้นเหมือนทริปวัยรุ่นทั่วไปที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ใครจะไปคิดล่ะ ว่าขบวนรถไฟขบวนนั้น จะพาเราไปเจออะไรบางอย่าง ที่ไม่มีใครลืมได้ลง แต่ก็มีเรื่องหนึ่ง ที่ผมจำได้แม่น ตั้งแต่รถไฟออกจากสถานี ตรงที่นั่งฝั่งเยื้องกับเจน มีผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาด้วย เธอผิวขาว หน้าตาธรรมดา แต่มีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้รู้สึกแปลกๆ เธอนั่งนิ่ง มองออกไปนอกหน้าต่างตลอดทาง และไม่พูดกับใคร ตอนแรกผมนึกว่าเป็นคนรู้จักกับเจนด้วยซ้ำ เพราะเหมือนสบตากันบ่อย แต่พอมาคิดดูทีหลัง กลับไม่มีใครในกลุ่มพูดถึงเธอเลย หรือว่าเราคิดไปเองกันแน่นะ รถไฟแล่นผ่านเข้าสู่ช่วงกลางคืน สถานีต่างๆค่อยๆผ่านไปช้าๆ พร้อมกับผู้โดยสารที่ทยอยลง จนตอนนี้ในตู้โดยสารของพวกเรา ก็เหลือไม่กี่คนจริงๆ บางช่วงที่นั่งเกือบทั้งแถวยาวไม่มีคนเลย เสียงล้อเหล็กเสียดสีกับรางเริ่มชัดขึ้นทุกทีที่เงียบ เสียงพัดลมติดเพดานที่หมุนเอื่อยๆ ก็เหมือนจะดังเกินเหตุไปหน่อย แสงไฟฟลูออเรสเซนต์สลัวๆ ก็กระพริบเป็นพักๆ บรรยากาศเริ่มนิ่งเกินไปสำหรับขบวนรถที่ยังวิ่งอยู่ตลอดทาง แต่แน่นอนมันยังไม่พอจะทำให้พวกเรากลัว แบงค์ คนที่พูดมากที่สุดในกลุ่ม โยนมุกขึ้นมาว่า เดี๋ยวคืนนี้ต้องมีผีโผล่สักตู้แง่ๆ ขบวนมันยาวจะตาย ทุกคนหัวเราะใส่ พร้อมโบกมือใส่หน้ามันอย่างหมั่นไส้ แล้วก็เหมือนรู้หน้าที่ แบงค์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดไฟแฟลชใต้คาง แล้วก็เริ่มเล่าเรื่อง กูเคยได้ยินนะ ว่ารถไฟกลางคืน บางทีคนที่ลงไปแล้ว ก็ไม่ได้ไปไหนหรอก เขาแค่ย้ายไปนั่งข้างหลังเฉยๆ มุกตลกเริ่มเปลี่ยนเป็นเรื่องเล่า จากที่หัวเราะกลิ้งกันเมื่อกี้ ตอนนี้กลายเป็นนั่งเงียบฟังไปเฉยๆ แบงค์เล่าว่า ตอนเด็กเคยได้ยินป้าที่บ้านพูดว่า มีพนักงานรถไฟบางคนไม่เคยออกจากขบวนเลย แม้จะลาออกไปนานแล้ว ยังคงเดินตรวจตู้ในคืนที่ไม่มีใคร มีผู้โดยสารบางคนเห็นชายใส่ชุดยูนิฟอร์มสีกรมท่าเดินผ่าน แต่พอไปถามเจ้าหน้าที่กลับไม่มีใครรู้จัก ไนท์สอดขึ้นมาบ้างว่า เออ พ่อกูเคยเล่าเหมือนกันนะ ว่าบางช่วงรางรถไฟทางอีสาน เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่ คนตายเป็นสิบ พวกคนแถวนั้นเขาบอกว่า ตอนดึกๆ จะเห็นผู้หญิงยืนรอรถไฟ โดยที่ไม่มีขบวนไหนมารับเลย มอสยิ้มเจื่อนๆบอกว่า พวกมึงอย่าเล่นของนะ เดี๋ยวกูจะไปห้องน้ำ ไม่อยากได้แถมกลับมาบ้าน ถึงจะล้อเล่นกันไปมา แต่พวกเราทุกคนก็เริ่มรู้สึกได้ ว่าบรรยากาศรอบตัวมันเปลี่ยนไปเล็กน้อยจริงๆ ไม่ใช่ความมืด ไม่ใช่เสียงล้อรถไฟ แต่มันคือความรู้สึกบางอย่าง ที่เหมือนกำลัง มีคนฟังอยู่ด้วย ทั้งที่ในตู้มีแค่เราเท่านั้น เจนมองเลยไปที่เบาะฝั่งตรงข้ามอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นยังนั่งอยู่ในท่าเดิม มองออกไปนอกหน้าต่าง เหมือนไม่มีอะไรในโลกนี้จะทำให้เธอหันกลับมาสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว หรือว่าเธอกำลังฟังพวกเราอยู่เงียบๆ เจนมองเลยไปที่เบาะฝั่งตรงข้ามอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นยังคงนั่งอยู่ในท่าเดิม มองออกไปนอกหน้าต่าง เหมือนไม่มีอะไรในโลกนี้จะทำให้เธอหันกลับมาสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว หรือว่าเธอกำลังฟังพวกเราอยู่เงียบๆ หลังจากเล่าเรื่องผีกันไปพักใหญ่ พวกเราก็เงียบกันไปเองโดยไม่ได้นัดหมาย อาจเพราะเริ่มดึก หรืออาจเพราะเริ่มเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งกันแล้วก็ไม่รู้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มีใครยอมหลับ เสียงรถไฟลากตัวเองผ่านรางเหล็กยาวๆ ฟังดูหนวกหูแปลกๆขึ้นทุกที ไนท์เป็นคนที่ชอบยืนริมประตูท้ายตู้ เขาชอบเปิดประตูเหล็กเล็กๆที่กั้นระหว่างตู้ออก ยืนเอามือเกาะไว้ แล้วมองออกไปยังข้างทางตอนรถไฟวิ่ง เขาว่ามันเท่เหมือนในหนัง พวกเราก็เลยปล่อยเขาไปคนเดียวตามเคย ตอนนั้นขบวนกำลังแล่นผ่านสะพานเหล็กยาว ข้ามลำห้วยแห่งหนึ่ง กลางคืนแบบนั้น มองลงไปข้างล่างก็มีแต่ความมืด เงาจากโครงสะพานเหล็กข้างตัวตัดกับไฟหัวรถจักร สะท้อนขึ้นมาแปลบๆ แต่แล้วไนท์ก็ตัวแข็งทื่อ ตรงราวเหล็กของสะพาน ข้างขบวนรถ มีบางสิ่งนั่งอยู่ เงาของคนกำลังนั่งยองๆ อยู่บนราวสะพาน แผ่นหลังงอๆ ศีรษะก้มต่ำ มือสองข้างจับเหล็กแน่น แสงไฟรถไฟผ่านมาพอดี ทำให้เห็นดวงหน้าที่เงยขึ้น ดวงตาคู่นั้น มองสบตากับไนท์ตรงๆ ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากปากเขาในตอนนั้น มีเพียงลมหายใจที่ติดขัด และหัวใจที่เต้นแรงจนรู้สึกได้ ไนท์รีบหันหลังกลับ เดินเร็วๆกลับมานั่งที่เดิม ไม่พูดอะไรกับใคร จนมอสถามว่า ไปยืนรับลมยังไง ทำไมหน้าซีดวะ เขาเงียบไปสักพัก ก่อนจะหลุดคำออกมาว่า กูว่ากูเจอแล้ว พวกเรารู้ดีว่าไนท์ไม่ใช่คนที่กลัวอะไรได้ง่ายๆ แต่คราวนี้เขาไม่ฝืนยิ้ม ไม่ล้อเล่น ไม่อธิบาย เขาแค่นั่งนิ่งๆ แล้วไม่ยอมลุกไปตรงนั้นอีกเลยตลอดคืน หลังจากที่ไนท์กลับมานั่ง แล้วพูดออกมาว่า กูว่ากูเจอแล้ว บรรยากาศในกลุ่มก็เงียบลงทันที ไม่มีใครกล้าพูดเล่นอีกต่อไป มุกตลกที่เคยยิงกันต่อเนื่องเมื่อชั่วโมงก่อน หายเงียบไปกับเสียงล้อรถไฟ นั่งกันเงียบๆได้ไม่นาน มอสก็เริ่มลุกขึ้นบ้าง เขาเป็นพวกนั่งนานไม่ได้ ต้องเดินเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ คราวนี้ก็เหมือนเดิม เขาเดินไปอีกด้านของตู้ แล้วหยุดยืนตรงหน้าต่างฝั่งซ้าย ตอนนั้นเป็นช่วงประมาณตีหนึ่งกว่าๆ เงานอกหน้าต่างคือทุ่งกว้างที่มืดสนิท มีแสงจากเสาไฟห่างๆ พอให้เห็นลางๆ ลมพัดเข้ามาทางหน้าต่างเบาๆ ทำให้เส้นผมของมอสปลิวไหว เขายืนเอามือยันขอบหน้าต่างไว้ มองออกไปเงียบๆ แต่แล้ว เขารู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ขยับอยู่เหนือหัว มีหยดน้ำเย็นๆ ตกใส่หลังมือเบาๆ ในความมืด เขาเงยหน้าขึ้นไปช้าๆ และนั่นเอง เขาเห็น บางสิ่ง ห้อยลงมาตรงขอบหน้าต่างด้านบน มันคือหัวของใครบางคน ที่มีเส้นผมยาวเปียกแนบใบหน้า เส้นผมหล่นลงมาตรงขอบกระจก บางเส้นติดอยู่กับหยดน้ำ ค่อยๆไหลลงเหมือนเลือดหรือฝน มอสผงะถอยออกมาทันที หัวใจเต้นโครมครามจนแทบหลุดออกจากอก เขาร้องลั่นจนพวกเรารีบหันไปดู แต่เมื่อทุกคนวิ่งมาถึงตรงหน้าต่างที่เขาชี้ กลับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น ไม่มีหัว ไม่มีผม ไม่มีแม้แต่หยดน้ำบนกระจก ทุกอย่างแห้งสนิท เหมือนถูกลบออกไปแล้วทั้งหมด มอสมองหน้าพวกเราแล้วพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เขาพูดได้แค่คำว่า เมื่อกี้มัน ห้อยหัวลงมา กูเห็นเต็มเต็มตา ตอนนั้นพวกเราทั้งกลุ่มเริ่มรู้แล้วว่า เรื่องที่เล่นกันมันไม่ใช่เรื่องเล่นอีกต่อไป เหมือนกับว่าบางอย่างเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเราพูดถึงพวกเขามากเกินไป หลังจากมอสวิ่งหน้าตาตื่นกลับมานั่ง ใบหน้าซีดเผือดพูดอะไรไม่รู้เรื่อง พวกเราก็แทบไม่ต้องพูดอะไรต่อกันอีกแล้ว แม้แต่แบงค์คนที่เป็นต้นเรื่องของการเล่า ก็ไม่พูดเล่นอีกเลย เขานั่งนิ่งๆ เหงื่อออกตามไรผมทั้งที่อากาศเย็น แต่แล้วสักพักแบงค์ก็เริ่มขยับตัวอีกครั้ง กูขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บ เดี๋ยวมา เขาพูดเบาๆ พร้อมคว้าไฟฉายเล็กๆ ออกจากกระเป๋า ทางเดินไปห้องน้ำอยู่ท้ายตู้ถัดไป ช่วงนั้นค่อนข้างมืด เพราะหลอดไฟบางจุดกระพริบ บางจุดดับไปแล้ว เสียงพัดลมบนเพดานก็เบาลงจนแทบไม่ได้ยิน เหลือแค่เสียงครูดของล้อเหล็กที่ยังลากขบวนไปเรื่อยๆ แบงค์เดินมาถึงหน้าห้องน้ำ เปิดประตูเข้าไป มันเป็นห้องน้ำเก่าๆแบบโถหลุม กลิ่นฉุนติดจมูก ผนังโลหะบุด้วยคราบสนิมที่ไม่มีใครอยากมองนาน เขายืนฉี่เงียบๆ สายตาไม่อยากมองกระจกเก่าๆ เหนืออ่างล้างมือที่มัวเหมือนไม่ได้เช็ดมานาน แต่แล้ว ในขณะที่เขากำลังก้มหน้าอยู่ แบงก์ก็ได้ยินเสียง เสียงฝีเท้าเบาๆ เดิน แล้วหยุด ตรงประตูห้องน้ำด้านหลัง เขาหยุดหายใจทันที หูแนบฟังเสียงอย่างชัดเจน แล้วมันก็ตามมา แบงค์สะดุ้งหันขวับไปมอง ประตูห้องน้ำด้านข้างปิดสนิท แต่ไม่มีเสียงคนพูด ไม่มีเสียงน้ำ ไม่มีอะไรเลยนอกจากความเงียบ เขารออยู่พักหนึ่ง ก่อนจะเคาะตอบกลับไปเบาๆ มีคนอยู่เหรอ ไม่มีเสียงตอบ เงียบ เงียบสนิท แล้วเสียงเคาะกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่เคาะธรรมดา แต่มันเหมือนตบแรงๆจากด้านใน แบงค์ใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม เขาไม่รอให้เหตุการณ์เลวร้ายไปกว่านี้ รีบเปิดประตูห้องน้ำของตัวเองออกมา ยืนมองห้องน้ำที่อยู่ถัดไปอย่างช้าๆ เขาเอื้อมมือไปเปิดประตู มันไม่ได้ล็อก เมื่อเปิดออก ข้างในไม่มีใคร ไม่มีคน ไม่มีเงา ไม่มีแม้แต่รอยเท้าบนพื้น มีเพียงความว่างเปล่า ที่กดทับบรรยากาศให้หนักลงจนแทบหายใจไม่ออก แบงค์ไม่พูดอะไร เขารีบเดินกลับมาที่นั่ง พวกเราหันไปมองหน้าเขาพร้อมกันโดยไม่ต้องถาม แล้วเขาก็พูดเพียงคำเดียวว่า อย่าทิ้งใครไว้คนเดียวอีกนะ กูเจอของจริงแล้ว ขณะที่ทั้งสามคน ไนท์ มอส และแบงค์ ต่างก็ได้พบเจอกับสิ่งที่อธิบายไม่ได้ คนที่เหลืออยู่คือเจน เธอเป็นคนเดียวในกลุ่มที่ดูเหมือนยังไม่เจออะไรแปลกๆกับเขา อย่างน้อยจนถึงตอนนั้น เจนนั่งเงียบๆ มองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง ท้องฟ้าภายนอกยังคงมืดสนิท มีเพียงแสงไฟสีส้มจากเสาไฟห่างๆ ที่กระพริบผ่านเป็นจังหวะเหมือนคลื่นกระเพื่อมของเวลา ตรงที่นั่งฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกัน ใกล้หน้าต่างฝั่งซ้าย ผู้หญิงคนหนึ่งยังคงนั่งอยู่ที่เดิม เธอหันหน้าออกนอกหน้าต่าง ท่าทางสงบเงียบ เส้นผมยาวของเธอ ขลับลงบนเสื้อคอเต่าสีเข้มที่คลุมจนถึงคอ ตั้งแต่ต้นทาง เจนก็เห็นเธอขึ้นรถไฟมาพร้อมกัน คนทั้งขบวนทยอยลงไปทีละสถานี แต่เธอกลับยังอยู่ตลอด ไม่ลุก ไม่พูด ไม่ขยับมากนัก เธอไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรเลย กลับกัน เธอดูนุ่มนวล เงียบๆ และเหงา อย่างบอกไม่ถูก ตลอดทาง เจนแอบสบตากับเธอบ่อยครั้ง บางครั้งเธอก็ยิ้มให้เล็กน้อย บางครั้งก็ดูเหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่ได้พูด คนนี้น่ารักดีนะ เจนแอบคิดอยู่ในใจ ทั้งๆที่คนอื่นในกลุ่มกำลังอกสั่นขวัญแขวนกับสิ่งที่พบเจอ แต่เจนกลับรู้สึกเหมือนเธอมีใครบางคนร่วมทางอยู่ด้วย และนั่นทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยกว่าคนอื่น ตลอดทางไม่มีใครพูดถึงผู้หญิงคนนี้เลย แต่เจนก็ไม่ได้เอะใจ เพราะคิดว่าคนอื่นคงไม่ได้สังเกต เธอคิดว่าถ้ามีจังหวะดีๆ อาจจะได้ทักกันตอนลงจากรถไฟ อย่างน้อยก็รู้จักชื่อกันไว้บ้าง เพราะถึงจะไม่ได้พูดกันเลยสักคำ แต่การนั่งสบตาเงียบๆตลอดทั้งคืน ก็เหมือนอะไรบางอย่างที่เชื่อมต่อกันไว้แล้วโดยไม่ต้องใช้เสียง เจนมองเธออีกครั้ง ครั้งนี้ หญิงสาวยิ้มให้ชัดเจนขึ้นเล็กน้อย เธอดูนุ่มนวลและใจดีอย่างบอกไม่ถูก ภายในตู้รถไฟที่เงียบงัน แบงค์ออกมองไปนอกหน้าต่าง ภาพภายนอกที่เคลื่อนไหวช้าๆ ราวกับโลกภายนอกกำลังหยุดนิ่ง เขาเพิ่งกลับจากห้องน้ำและกำลังจะกลับไปที่นั่งเดิม ขณะเดินผ่านตู้อื่นๆ สายตาก็พลันสะดุดเข้ากับบางอย่าง ที่มุมหนึ่งของตู้โดยสารร้าง ซึ่งควรไม่มีผู้โดยสารนั่งเลย เขาเห็นหญิงสาวในชุดสีซีดนั่งหันหลังให้ สวมกระโปรงยาวกรอมเท้า ผมยาวสยายจนแทบคลุมทั้งแผ่นหลัง แบงค์ขมวดคิ้วทันที เพราะเมื่อตอนเดินผ่านในครั้งขาไป เขามั่นใจว่าตู้นี้ไม่มีคนอยู่เลย ในจังหวะที่กำลังพินิจพิเคราะห์ ทันใดนั้น หญิงสาวคนนั้นก็ค่อยๆหันหน้ามา ใบหน้าของเธอ ไม่ใช่คนรู้จัก ไม่ใช่คนที่เคยเห็น เพราะใบหน้าเธอไม่มีรายละเอียดใดๆ ไม่มีตา จมูก หรือปาก มีเพียงผิวซีดขาวคล้ายหุ่นปั้น แบงค์สะดุ้งเฮือก หันหลังกลับจะรีบเดินหนี แต่เสียงกระซิบเย็นเฉียบก็ดังขึ้นข้างหูว่า ช่วยฉันด้วย แบงค์หยุดเดินกระทันหัน หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก เขาหันขวับไปมองอีกครั้ง แต่ที่นั่งนั้นกลับว่างเปล่า ไม่มีหญิงสาว ไม่มีร่องรอยใดๆ ที่จะมีคนอยู่ตรงนั้นเลย สุดท้ายก็มาถึงสถานีปลายทาง รถไฟจอดเทียบชานชาลา เมื่อหยุดนิ่งสนิท ทุกคนต่างเตรียมลงจากรถไฟ เจนหันไปมองเธออีกครั้ง เธอยังนั่งอยู่ที่เดิม เจนจึงเดินเข้าไปหาเธอ เพราะคิดว่าเธอ นอนหลับอยู่ อาจจะไม่รู้ว่าถึงสถานีปลายทางแล้ว เจนจึงเรียกเธอ และทำท่าจะปลุกให้เธอลุก แต่หญิงสาว ลืมตาขึ้น มีรอยยิ้มให้เจนขึ้นเล็กน้อย ดูนุ่มนวลและใจดีอย่างบอกไม่ถูก เจนยิ้มตอบกลับ และก่อนที่เจนจะพูดอะไรกับเธอ หญิงสาวส่งยิ้มให้เจนเล็กน้อย ก่อนค่อยๆเลือนหายไป